ด็อกเตอร์ฮาร์ลีนฮารีควินเซล
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์เลยเหรอ
เอาชื่อฮารีควินเซลเลยนะ
ที่
อ๋อ มึงเป็นคนยังไงที่ไปรักโจ๊กเกอร์วะเฮ้ย
เรียกว่าคนประเภทเดียวกันจะอยู่ด้วยกันได้
ไป
Let's go เฮ้ย ถึงกับขับ อืม สีแสบตามาก
<laughs>
โอ้
ไม่
ดัมมี่
no
รถบัมด้วยนะ
ยีแบทแมนแบทแมนกริ้ว
อ้าวโอ้นึกว่าจะ ได้นั่งขับคอ
Little Fun at the Big Top ขอบคุณที่ไม่ได้ขับฮอนะเอาจริงๆพูดตรงๆเลยไม่ได้ขับยานพาหนะนี่คือสวรรค์ของเรามากเฮ้ย what the fuck เอ้ยแป๊บหนึ่งเช็คกัน โอเค
เช็คนี่ใช่ประเทศปะครับ
ประเทศอะไรวะ
ก็ก็เช็คกันแหละ
แต่เราไม่รู้อะเราอ่อนมากวิชาพวกนี้
อิอิ
เฮ้ยเฮ้ย อะไร เราอยู่ที่โรงละครเหรอเนี่ยหรือว่าอะไรวะสวนสนุก
น่าจะเซอร์คัสแหละ
ไม่สวนสนุกก็เซอร์คัสอะไรมีสองอย่าง
มัน ตึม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 
เอ้ยเอ้ยศัตรูศัตรูศัตรูฉกาจเมื่อกี้เห็น
โอ้โอ้อิสามานี่
หยุดหยุด นี่ไง
อย่า
มันก็ยังหันมาต่อยนะให้กูนะ
เอาเอาเอา
ถอยกี้แตก
ไปแบบมันสะใจว่ะต่อยต่อยแล้วระเบิดอะทุกอย่างระเบิดเลย
มันคือเอฟเฟกต์ระเบิดแม่งอันนี้มาก ฟินมากเสียงอะไรเงี้ย มัน satisfy มากเลย
เอาโอมแล้วโอมไม่เอาชุดระเบิดนะ
เนาะเราไม่เห็น โอ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยโดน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 ดักไอ้เหี้ยมึง สวัสดีครับรับอะไรดีครับคุณลูกค้า
มาเลยครับมาเลยครับผมกำลังไป เอาอันเนี้ยไป
เยี่ยมโฮมดีกว่า
เอาอันนี้ไปเลยเอาอันนี้ไปเลย
อะไร
นี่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 
ยีถ้าอย่างที่เอาแต่ไม่ตายเลยนะ
นี่นี่คุณลูกค้าครับคุณลูกค้า
ไอ้พี่ท่านั้นด้วยเหรอวะ มันไม่ได้ยินเสียงระเบิดอ๋อเรากดทิ้งด้วย คือมันเป็นปุ่มเดียวกับปุ่มต่ออะแม่ง แล้วก็ระเบิดทิ้งเอาเงินไง
นี่
เอ้ยเดี๋ยวทางเข้าพังด้วยเฉย เอ้ยเราระเบิดได้ปะ
เออ นะครับยังไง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 
ไม่มีอะไรเลยเลย
อ๋อ
Leap of Faith <laughs> กูแค่ไม่มีปีกมันขนาดนี้เลย
ฉับเลย ฉับ
กูช็อตไหม
เราว่าต้องไปทางนี้ผมโอ้โอ้ มันได้ไหม
ได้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  ได้ปะวะ โอ้ถึงด้วยเว้ย
ข้างบนนี้นะมันมันมันนั่นโอ้โอ้นั่นโอ้
ว้าว
มันปามันวางระเบิดได้โอ้โอ้ลอง
กำลังกดปุ่มระเบิดอยู่แม่งไม่ระเบิดอะไรนะ
แล้วโอมลงได้ไหม อย่าลงเลยโอมมันเป็นน้ำอ่ะโอมอย่าลง
อ่ะ
ไม่น่ามีอะไรแล้วปะ มีตังค์นิดหน่อย
อะไรเนี่ยเอ้ยนี่เหรอไม่มีไม่มี ไป เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่น่าโดน
โดนอยู่เว้ย ไอ้เอ้ยแม่งอยู่ไกลคือมุมกล้องมันคิดมันทำให้มันหลอกแล้วว่ามันอยู่ใกล้แต่จริงๆแม่งอยู่โคตรไกลเลย
นั่นแหละโอมนั่นแหละไอเนี้ยพังได้ อ๋อโอมด้านล่างมันมีมินิคิด แต่มันต้องใช้เอ็นสูตรอะ อะไรนะสวิมสูตรอะ
Water
ชุดว่ายน้ำเฉย
<laughs> ผมที่เซ็กซี่เลย แล้วถ้ากระโดดปั่นนี่คือกระโดดเอาเงินเลยอะแบบ
ถึงกับบิกินี่เลยทีเดียว
แบบเห็นเงินยาฮู
เอามา มิเตอร์โล
ตึงตึงตึงเอ้ยมาทำไม
อย่าทำเป็นแมน เรามาหมุนกันดีกว่า มา เอาตังค์แป๊บ แล้วหน้าเป็นแล้วหน้าโรบินดูแบบดูมีความสุขมากดูแบบดูดู joy กับการนั่งมาก
ไม่ เอ้าอ่ะระเบิดระเบิดไม่ได้เหรอระเบิดไม่โดน โอเคน่าจะไม่ได้
โอเค อย่าเพิ่งเข้าเลย เพราะว่าโอมเข้าไม่ได้เพราะมันติดกระจก
พังกระจกเข้าไปก็จบแล้ว
เฮ้ยฮะ
ฮะ
เมื่อเมื่อกี้จู่ๆบิน หาคน
อาเออ โอ้นี่มันชุดโซนิกใช่ไหมเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกันระเบิดกัน
แล้วว่าถึงเวลาตอกแตกตอกแตกแล้ว
เอ้ยเวลาเห็นภาพไวกว่าเราทำไมเวลารู้ได้ไงวะ
อืม
เห็นชุดแป๊บง
แล้วโอมไอ้นี่ก่อนเราก็ตอกเอ้ยนี่นี่ป่ะมันทำลายได้ป่ะโอม เราทำอะไรได้
ำ <gasps> อ๋อได้ข้างบนอ๋อ เดี๋ยวแล้วไหลอะนะ ออกมาทำไมนี่ไง
ยาฮู
คือบางครั้งมันก็ทำใช้เวลาทำลายนานบางครั้งมันก็แตะนิดนึงก็ระเบิดแล้วงงมาก เพราะว่า ปองแปงปองแปงมา
ไอ้โอมไอ้ตรงที่โอมบอกว่าทำลายไม่ได้อะมันทำลายได้แล้วเหรอ
ไม่เชื่อ ไม่เห็นได้เลยเป็นอาโมอ่ะ
เออ
ถูกไหมครับ
อ้าว กลับได้ไม่ได้คิดเลยทีเดียว
Life could be a dream Life could be a dream
ปาบูแรงได้ป่ะ ปาไปแรงไปเลย
อ๋อแล้ว
เอาตังค์
พี่แกล่อมันปาโดนได้สี่ครั้งอะคิดดูดิ
แบบโอ้
เอ้ย นี่ไง เวลากดอันเนี้ยมันจะมันจะพอมันกระพริบอะไรอย่างงี้แม่งอันนี้ปะใช่ปะเราคิดเองหรือเปล่า รู้สึกมันกระพริบให้
ใช่ใช่มันก็คือ
Life could be a dream
จูไปจูจูจูไปจูแป จูจูจู
โอ้โหแล้วมุมอย่างเป๊ะครับน้อง
อย่าทำร้ายแบทแมนอย่าทำร้าย
ๆนี่ไง
ยูสปี แล้วมันแล้วมันได้ตังค์ด้วยนะใช่โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ปล้นเงินมา
เฮ้เฮ้เฮ้ What is this thing my guy
เอ้ยอะไรมีเศษอย่างนี้ได้ดูหรือเปล่าครับเรามาดูกัน
This thing my guy what this thing
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเราอยู่ไหนวะ
แล้วเราอยู่ไหนนะ
เดี๋ยว
โอมโอมสามพัน ไม่ เออ เรากลับไป
มันวิ่งมาแล้ว ไหนไหนไปดูดิ เอ้าแค่แค่นี้เอง โม่เวียดนามสามพันนี่สองร้อยเอง
ไม่ไม่โอมไอ้สามพันตรงตรงนู้นอะไอ้ไอ้ที่โอมทำตกอะโอเค
อ๋อใช่เหรอ ปัดเรากระโดดไม่ได้
โอมต้องมาสุดสุดสุดขอบอะเอ้ยใคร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 ทำร้ายคนอ่อนแออย่าทำร้ายผู้ที่อ่อนแอกว่า
เฮ้ยทำลายแก้วใช่ไหม
ที่โอ้โหแก้วแตกเลยโอมแก้วแตกเลยแก้วแตกเลย
แม่งเอ้ยทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยแต่ ใช้มันแค่ช็อตเมื่อกี้อย่างเดียวอันนั้นกูทำอะไรไม่ได้แล้ว
นี่โอมตรงนี้ อันนี้
แม่งกดกดแบบถ้าจับก็ไม่มีจะจะปกติจับศัตรูศัตรูเดินมาใกล้ไอ้เหี้ยนี่ศัตรูเดินมา
อืม
มันคงจะตายให้อ่ะ
นี่ไงถ้าเกิดเอาไปใช้กับแมนแบทไง
เฮ้ย
อะไรอะไร
เออว่ามันใช้ได้ป่าวะ
โอ้หนึ่งพันอ๋อ
เฮ้ย ที่แม่งมุมกล้องแม่งไงจริงเลย เอ้าเก็บได้เฉยไม่ตั้งใจไม่เห็นด้วยซ้ำ
ไม่เนี่ย อ้าว
เฮ้ยเสาทำอะไรได้ป่ะ
อะไรอะไร
เฮ้ย
โอ้มิสติงเอาโอมิสติง
กระทุย
โดนได้ไงเนี่ยเมื่อกี้
เรารู้ว่าเรารู้ว่าคนดูอยากดู Battle Box Theater ไปพอได้นี้จบเราจะเล่น Battle Box Theater ต่อนะครับ
จบภาคสามอะจบ chapter สามเลย
คนดูบอกกูไม่เคยพูด คนดูยังไม่มีเลย
เอาโอ้
โอ้โห
อุ้ย
อะไร
มามาเล่นกันเถอะ ติดใจแล้วติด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 ใจแล้ว เราว่าตรงนี้มันคือที่คราฟ
ได้มีนี่ไงมาแล้วฐานมาแล้ว ซูเปอร์ฮีโร่
โอ้ซูเปอร์ฮีโร่
โอ้ยอยู่ยิง ยิงอ่ะยิงอ่ะ
อย่า
หลบมาดิเดินเต็มเลย อะไรหมุนตัวต่อยเหรอเกินไปน้อง กูกูจะช่วยต่อไอ้เหี้ยช่วยต่อก็ไม่ได้เหรอ
รับบทเป็น เออขยะแห่งปี มาดิมาดิลงมาดิ
เอ้ยเราใช้ท่านี้ไปข้างบนวะ
อันนี้ไงโอโอมโอลองลองใช้ท่าดิ
อ๋อใช้ได้อยู่เหรออ๋อขอโทษโอ้โหกูด่าตั้งนานมันใช้ได้อยู่ คือถ้าแบทแมนแม่งแบบแม่งเอาตายเลยอะ
เราวิ่งก็ต่างกันนะ
อ๋อ
นี่ไงเอาตายเอาตาย
เอ้ยเหมือนจับท่านี้ฆ่าได้แล้วมันจะได้ตังค์วะ
ใช่ใช่ บางบางทีมันได้ตังค์ ขยะเต็มเลย เฮ้ยโอเห็นกระติบด้านบนด้านไอ้นั่นด้านไอ้ด้านบนไหม
ไหน
นั่นน่ะนั่นน่ะตรงมา
อ๋อเห็นแล้ว แล้วก็ปาดทิ้งหมดเลยไงปรึ๊ด
โอ้อิสมัน
เฮ้ยดูเงิน
ดูดูขยะ
มันต้องใช้อีกปะมันก็เกินแล้วนะยี่ห้าเนี่ย
เออ just in case ผม just in case
โอเคแค่อยู่ในกระเป๋านะครับ
อืมในกระเป๋าเสื้อผ้าด้วย มันดูมันดูใหญ่ขึ้นป่ะกระเป๋า
หมายถึงอ๋อคิดว่านะรู้สึกว่ามันดูใหญ่ขึ้นเยอะ เอาเงินมา เอาเงินมา โอ้โหสเต็ปเดียวกันเลยจิบาย
อะไรอะไรอะไรโอ้
เอาเอา โอ้ย
ฮะ
ทำไมเรากระโดดไม่ได้อะ มันจะไม่ให้กระโดดตรงนี้
อ้าว
ฮะ
แค่เดียว
ไปทำอะไรไม่ได้โอเค
แค่นี้เอง
มีตัวอะไรมันต้านต้านไหลได้ไหม
อ๋อ
มันมันไหลไม่ได้ โอ้โอเคอย่างนี้นี่เอง เราไม่เราไม่ต้องต้านไหลเราแค่ขึ้นไปแล้วไหลลงมาแค่นั้นเอง
เราแค่ต้อง ต้อง W sin theta
อะไรครับ
พื้นเอียงไง
อะไรนะ
พื้นเอียง
อ๋อคือ I'm stupid อะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เราว่าถึงเวลาเป็นพ่อหนุ่มโรบอทแล้วแหละ
เฮ้ย
เอ๊ะ มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
มี มีมีไอ้นี่มี มี
เฮ้ยปันปัน
มีผู้คน
ไอ้เหี้ย
มีอะไรไหม อันใหญ่เท่าบ้านต่อยที่เราแตกอะ
รัดมือก็นิดเดียว เอ้า
บอสเลยเหรอ
แต่ด่านหลังมานี่มันเริ่มนานขึ้นเรื่อยๆนะ โอ้ยมันยิงจรวดแต่เรา ไม่จรวดนี่หว่าปืนนี่หว่าดูไงมันจรวดไปคือปืนที่ตายมันช้าเอ้ยมันท่าเดียวกับปันเลยปัน โอ้ย
เอาเหรอเอาเหรอ เอา
<laughs> แล้วมันยังตีไม่ได้แน่เลยใช่ไหม
เราว่ามันต้องจริง
อ้าว อะไร
เอาเหรอเอาเหรอเอา
เฮ้ยดัก มันเอามาตักเอาหมุนอ๋อมึน
มึนเหรอมึนเหรอมึนเหรอ
ๆกูเดินขนาบข้างเลย โอ้ยต่อยไปเดินไปนู่นเลย
ก็ช่วยผม
โอ้ย ไอ้เหี้ยแอนิเมชันเดียวกันเลย เอา
มันต้องไล่ไปเร็วๆมึง
<laughs> ไอ้เหี้ย สวัสดีครับสวัสดีครับน้องสาว
เอา
เอ้า
ได้เฉย
แม่งแม่งฉลาด เรายืนนิ่งๆได้เลยนะ <laughs> เอ้ยเอา เอาหมุนหมุนนี่ไงโอ้
เลือดเลือดเลือดฟรีเลือดฟรี
พันช์ โอ้ยมาอีกแล้วเว้ย
อ้าว ผมใจสุดแหละตอนเนี้ย ใจสุด
นี่ไง คือมึงต้องรอลูกน้องมึงตายก่อนมึงจะมาเลย แม่งเอ้ยแม่งรู้ไอ้เหี้ยหรือว่ามันใส่อย่างนี้มาเพราะมันโดนแบบมันมีมันโดนดักสองทางอะไรเงี้ย อ้าว แล้วเพลงแม่งแบบ เฮ้ยมึงฉลาดไปแล้ว เรียบร้อย เดี๋ยวมอนลงมาอีก อ้าวไม่มาไป เฮ้ยมัน เฮ้ยมันมันมันฉลาดขึ้นนะเนี่ย อะแดปอ่ะมีการอะแดปอ่ะเราอะฮะ คือถ้ามันรู้สึกว่าถ้ามันจะวาร์ปอยู่กับที่เยอะๆอะไรเงี้ยพุ่งอยู่กับที่เยอะๆอะไรเงี้ยมันเลยมันจะแบบโดนนี้ จอยมาดูดีกว่าว่าของจริงเขาทำกันยังไง
<chuckles> เอา <chuckles>
ไม่รู้ห่วงเขาผมมาช่วยแล้ว
ปวดเอวเลยถึงกับปวดเอวเลย ปวดท้อง นี่อยู่นี่แข่งตีลังกาแข่งตีลังกา <laughs>
ไอ้
เอาเอาเอา
เราเดี๋ยวไปเอาคอมมาได้ไงวะ
<chuckles>
เขาโคตรได้คุงมาอย่างไหนครับเนี่ย
บง
บร
ครับ น่า นี่นี่ทำหน้าเข้มเลยทำหน้าเข้มเลยอ่ะ
ผมนี่แอคเลยครับ คือแบทแมนกูยืนนิ่งๆ ไอ้ยี่คือแบทแมนกูยืนอยู่เฉยๆ
สตอทูเปอร์เอม
มึงว่ามึงยิงมั่วมันก็ต้องมีโดนบ้างแหละไอ้เหี้ย
สตรอมทูเปอร์เอม
ซูเปอร์ฮีโร่อะ เริ่มเริ่มได้รัวๆเลยเว้ยเอาจริงด่านนี้ไม่ได้ก็เป็นด่านที่ตายกันบ่อยๆแค่นั้นแหละ ปัดไปอย่างไรหกหมื่นวะโคตรเยอะเลย
แน่นอน ตังค์ไม่กอง
มันแย่งเราหมดครับ เวลาแย่ง
แย่ง
แบทแมน แม่งเอ้ยมันอ้วนจริงนะเว้ยเราไม่ได้พูดเล่นนะเว้ย
คือคือพอเห็นแล้วมันแบบมันมันกลับมันมันกลับไปแบบไอ้นี่แบบเดิมไม่ได้แล้ว